Yes! Woohoo!
Movie Warming Up ติวเข้มก่อนดู Soul อัศจรรย์วิญญาณอลเวงตอน หนังดีดนตรีไพเราะ กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel Scoop Viewfinder เพราะถ้าคุณเป็นคอหนังแล้วก็เราคือพวกเดียวกัน <laughs> สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Movie Warming Up นะครับ รายการที่เรา Viewfinder ผลิตขึ้นมาเพื่ออุ่นเครื่องเตรียมตัวในการชมภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มยักษ์ หรือว่าหนังฟอร์มน่าสนใจที่กำลังจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ครับ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ มีหนึ่งเรื่องครับที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กับหนังฟอร์มยักษ์เรื่องอื่นๆเลยครับ กับภาพยนตร์แอนิเมชันที่ตีตราอันดับต้นๆของโลกมาเลยครับ ภาพยนตร์เรื่อง Soul จาก Pixar Studio นั่นเองครับ ใครได้เห็นตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Soul เนี่ยน่าจะรู้ดีแหละครับว่าเรื่องราวของ Soul เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เล่าเรื่องของตัวละครที่มีชื่อว่า joe gardner คุณครูสอนดนตรีครับที่ตัวแกเองเนี่ยเหมือนจะเป็นผู้ชายผิวดำวัยกลางคนธรรมดาธรรมดาครับสอนดนตรีไปเป็นปกติครับแต่ในใจก็มีความฝันกับดนตรีของตัวเองอยู่เหมือนกันครับวันหนึ่งความฝันที่ว่าของแกกลายเป็นจริงครับเมื่อโจไปออดิชั่นกับวงแจ๊สที่อยู่ในคลับแจ๊สอันดับต้นๆของนิวยอร์กนะครับอย่าง Haft Note ครับและแกก็ออดิชั่นผ่านครับมือแซกโซโฟนซึ่งเป็นหัวหน้าวงเนี่ยพูดกระทั่งว่าโจคุณไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยแล้วแกก็จะได้ขึ้นเล่นในคืนนั้นเลยครับ จากตัวอย่างเราเห็นครับว่าโจดีใจมากๆครับความฝันเป็นจริงแต่ก่อนที่ความฝันจะเป็นจริงแกก็ประสบอุบัติเหตุครับและอุบัติเหตุที่ว่าก็นำพาให้โจเปลี่ยนร่างเปลี่ยนหน้าตากลายเป็นดวงวิญญาณสีฟ้าแล้วเดินทางไปสู่โลกแห่งวิญญาณครับเรื่องราวของ Soul เนี่ยเล่าเรื่องราวของ joe gardner ในโลกวิญญาณรวมไปถึงในดินแดนที่เรียกว่า The Great Before หรือว่านครก่อนกำเนิดครับดินแดนที่ดวงวิญญาณต่างๆซึ่งกำลังจะไปกำเนิดเนี่ยรวบรวมความเป็นตัวตนของตัวเองก่อนที่จะมาเกิดบนโลกครับโจได้เจอกับดวงวิญญาณดวงน้อยๆดวงหนึ่งครับที่ชื่อว่า Number ยี่สิบสอง ไอ้ยี่สิบสองเนี่ยมีปัญหาครับเพราะมันเป็นดวงวิญญาณที่ไม่เข้าใจครับว่าจะไปเกิดทำไมอยู่ที่ The Great Before มันก็ดีอยู่แล้วนั่นแหละครับทำให้ joe gardner หนึ่งในดวงวิญญาณที่ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยแกรู้สึกรับรู้คุณค่าของความเป็นคนและรักการเป็นมนุษย์มากๆครับแกต้องสอนให้ Number ยี่สิบสอง รู้แหละครับว่าคุณค่าของชีวิตเป็นอย่างไรครับ ในหนังเรื่อง Soul นะครับเราเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าทาง Pixar Studio ที่นำโดยผู้กำกับอย่าง Pete Docter เนี่ยเขาแบ่งเรื่องราวใน Soul ออกเป็นสองโลกอย่างชัดเจนครับโลกแรกก็คือโลกมนุษย์ครับโลกมนุษย์ที่ว่าในหนังเรื่อง Soul เนี่ยละเอียดลงไปจนถึงเรื่องราวของชุมชนคนผิวดำแล้วก็วัฒนธรรมคนผิวดำในนิวยอร์กแบบละเอียดสุดๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีแจ๊สและที่ละเอียดละออที่สุดฉากหนึ่งก็คือการสร้างฉากพื้นที่ของคนดำที่ถือว่าเป็นพื้นที่ community สำคัญของคนดำก็คือร้านตัดผมนั่นเองครับ
Enter a truly black space.
ไอฉากร้านตัดผมเนี่ยเคมพาวเวอร์ผู้กำกับร่วมแล้วก็คนเขียนบทของภาพยนตร์เรื่อง Soul เนี่ยแกเป็นคนอีเมลหาพีทด็อกเตอร์ผู้กำกับหนังเองเลยครับว่าเราควรจะมีฉากร้านตัดผมของคนดำอยู่ในหนังเรื่อง Soul มันถึงจะครบทุกองค์ประชุมครับ อีกหนึ่งโลกนะครับก็คือโลกใหม่ที่โจเดินทางไปครับโลกวิญญาณภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Soul World นะครับณโลกวิญญาณก็มีอีกหนึ่ง subset ย่อยลงไปที่เรียกว่า The Great Before ครับซึ่งไอ้ Art Direction ของโลกวิญญาณกับ The Great Before เนี่ยเราไม่ต้องพูดแล้วครับเราเห็นแล้วก็รู้แล้วล่ะครับว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็มีการออกแบบที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ชัดเจนครับซึ่งนอกจากหน้าตาของโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณที่เราเห็นว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนอีกหนึ่งประเด็นที่มันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือเราสามารถสัมผัสความแตกต่างได้ด้วยหูและโสตประสาทการรับเสียงของเราครับ ในฉากโลกมนุษย์ทั้งหมดของภาพยนตร์เรื่อง Soul นะครับทาง Pixar Studio กำหนดให้ดนตรีประกอบในฉากโลกมนุษย์ทั้งหมดเป็นดนตรีแจ๊สครับแล้วก็ต้องเป็นแจ๊สแบบนิวยอร์กแจ๊สต้นฉบับเลยครับคนที่รับผิดชอบทำดนตรีแจ๊สทั้งหมดในภาพยนตร์เรื่อง Soul ก็คือศิลปินที่มีชื่อว่าจอห์นบาติสครับแกคือมือเปียโนแจ๊สรุ่นใหม่ที่มีผลงานน่าจับตามองมากๆครับ เรียกว่าเสียงเปียโนทุกเสียงที่เราได้ยิน joe gardner เล่นในเรื่องมันคือเสียงที่จอห์นบาติสเป็นคนเล่นครับแล้ว animator ของ Pixar Studio เนี่ยก็มีการกำหนดการเคลื่อนไหวหรือว่าแอนิเมชันของนิ้วตัว joe gardner ในการ์ตูนเนี่ยให้เป็นไปตามการเคลื่อนไหวและธรรมชาตินิ้วของจอห์นบาติสแบบเป๊ะๆเลยครับ ในซาวด์แทร็กภาพยนตร์เรื่อง Soul นะครับเราจะได้ยินเพลงแจ๊สกับการบรรเลงเปียโนแจ๊สของจอห์นบาติสแบบที่ว่าโชว์ทั้งทักษะในฐานะมือเปียโนแจ๊สครับในขณะเดียวกันโน้ตแจ๊สแต่ละโน้ตที่ออกมาจากซาวด์แทร็กภาพยนตร์เรื่อง Soul มันก็เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกครับ นอกจากเพลงบรรเลงที่ประกอบอยู่ตลอดทั้งเรื่องในฉากของโลกมนุษย์นะครับยังมีบทเพลงที่จอห์นบาติสหยิบเอามา cover ครับแล้วใช้มันเป็นเพลงนำภาพยนตร์เรื่อง Soul ครับกับเพลงที่มีชื่อว่า It's Alright It's Alright เนี่ยความจริงแล้วเป็นเพลง Soul นะครับจากยุค หกสิบ ครับตอนปล่อยออกมาครั้งแรกเนี่ยคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ครับเป็นงานของคณะ Soul Trio อย่าง The Impression ครับนักร้องนำของ The Impression เจ้าของเสียงร้องในเพลง It's Alright ก็คือ Curtis Mayfield นั่นเองครับโดยฉบับที่โจ บาติสหยิบมา cover เนี่ยก็เป็นฉบับที่เน้นบรรเลงด้วยเสียงเปียโนเป็นหลักครับโดยทาง Pixar Studio มีปล่อยออกมาให้เราได้ฟังถึงสองเวอร์ชันครับกับเวอร์ชันที่จอห์นบาติสร้องเดี่ยวคนเดียวครับแล้วก็ duet version กับศิลปินหญิงอย่างเซเลสนั่นเองครับ เมื่อเสียงเพลงบนโลกมนุษย์เป็นเสียงของดนตรีแจ๊สนะครับเสียงดนตรีประกอบในโลกของวิญญาณทาง Pixar Studio อยากจะให้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับพวกเขาก็เลยเชิญคนทำดนตรีฝีมือดีครับระดับได้รางวัลออสการ์มาแล้วครับอย่าง Trent Reznor และ Atticus Ross คู่หูนักทำเพลงประกอบที่คว้าออสการ์มาจากการทำเพลงประกอบในภาพยนตร์เรื่อง The Social Network นั่นเองครับ ทั้งสองคนเนี่ยเป็นสมาชิกจาก Industrial Rock ในตำนานนะครับอย่าง Nine Inch Nails ครับแน่นอนว่ามาจาก Nine Inch Nails เนี่ยจะต้องเชี่ยวชาญด้านการทำเสียงสังเคราะห์กับดนตรีแปลกๆครับในสายการทำเพลงประกอบภาพยนตร์ Trent Reznor กับ Atticus Ross เนี่ยก็ผ่านมาไม่น้อยครับเขาทำมาทั้ง The Girl with the Dragon Tattoo นะครับทั้ง Gone Girl นะครับรวมถึงงานล่าสุดอย่าง Mank นั่นเองครับนอกจากนั้นครับเรายังผ่านหูเสียงดนตรีประกอบที่ทำโดย Trent Reznor และ Atticus Ross นะครับจากหนัง Netflix เรื่อง Bird Box นะครับรวมทั้งซีรีส์ชุด Watchmen ด้วยครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับที่ Pixar Studio รวมทั้งผู้กำกับหนังเรื่อง Soul อย่าง Pete Docter เลือกให้ Trent Reznor และ Atticus Ross มาเป็นคนทำเพลงประกอบในโลกวิญญาณเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการให้ดนตรีเนี่ยมันแตกต่างจากไอ้ดนตรีที่อยู่บนโลกมนุษย์ที่เขาใช้แจ๊สแบบนิวยอร์กแจ๊สอย่างสิ้นเชิงครับตัว Atticus Ross นะครับบอกว่านี่มันคือโลกใหม่ครับโลกใหม่ที่ไม่มีใครเคยรู้จักมาก่อนในขณะที่ Trent Reznor บอกว่าพวกเขาต้องคิดครับว่าในโลกใหม่ที่ว่านี้มันจะมีซุ้มเสียงเป็นอย่างไรครับและพวกเขาต้องใช้เครื่องดนตรีอะไรบ้างเพื่อบรรเลงเสียงเพลงที่อยู่ใน Soul World ให้กลายเป็นเพลงประกอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ แล้วด้วยความที่ภาพยนตร์เรื่อง Soul นะครับหนังถูกแบ่งออกเป็นสองโลกอย่างชัดเจนแล้วโลกทั้งสองฝั่งก็มีการแบ่งแนวดนตรีอย่างชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งโลกมนุษย์ที่ดูแลภาคดนตรีโดยมือเปียโนแจ๊สอย่างจอห์นบาติสหรือฝั่ง Soul World หรือว่า The Great Before ที่ดูแลภาคดนตรีโดย Trent Reznor และ Atticus Ross มันทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Soul มีความพิเศษมากๆครับฉะนั้นใครได้ยินแบบนี้แล้วอยากจะลองฟังซาวด์แทร็กจากภาพยนตร์เรื่อง Soul เนี่ยสามารถคลิกเข้าไปฟังได้แล้วทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Apple Music Spotify YouTube Music รวมถึงทาง JOOX ด้วยครับฟังให้ครบทุกแทร็กครบทุกเพลงแล้วคุณจะรู้ครับว่าดนตรีประกอบภาพยนตร์ที่มันเต็มไปด้วย soul เต็มไปด้วยจิตวิญญาณนั้นมันเป็นอย่างไรครับ